ก่อนที่จะไปชมคลิปนะครับ ให้เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Krukook Artman นะครับ อย่าลืมนะครับ สวัสดีครับพบกับช่อง Krukook Artman ฌาปนสถานเผาศพสัตว์ เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชม อ่าไม่ได้เจอกันนะครับหลายคลิปเลยนะครับครูกุ๊กก็หยุดไปประมาณสองเดือนนะครับวันนี้ก็กลับมาทักทายกับ เอฟ ซี นะครับ ทั้ง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คนนะครับตอนนี้ ช่องครูกุ๊กก็มียอด Subscribe เป็น หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กว่าคนแล้วนะครับก็ขอขอบคุณนะครับทุกคนนะครับที่กดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ให้กับช่อง Krukook Artman นะครับครูก็ขอขอบคุณทุกคนมาณที่นี้ด้วยนะครับ อ่าแล้วก็สำหรับใน เทศกาลที่ใกล้จะปีใหม่นะครับอ่าทีนี้ครูก็ได้คิดอะไรขึ้นมาได้อย่างหนึ่งนะครับ อ่าก็ครูก็จะ มีเกมนะครับให้ทุกคนเล่นนะครับอ่าตอนนี้ครูก็ได้คิดเกมเกมนี้มีชื่อว่า ทายปัญหาง่ายๆนะครับ อ่าก็ครูจะมี ของขวัญปีใหม่นะครับให้กับแฟนคลับ ของช่อง Krukook Artman ทุกคนเลยนะครับทุกคนก็จะมีส่วนร่วมนะครับใน การตอบคำถามเป็นคำถามง่ายๆนะครับเดี๋ยวครูก็จะให้ทุกคนนั้น ร่วมสนุกกันเพื่อชิงนะครับรางวัลจาก Krukook Artman นะครับ คำถามก็คือ ให้ทุกคนนั้นถ่ายนะครับ คลิป ใหม่ล่าสุดนะครับที่ครูกุ๊กกำลังจะ ถ่ายทำนะครับ ตอนนี้ครูก็กำลังเตรียมเตรียมงานอยู่นะครับตอนนี้ก็มาเข้าเวรที่โรงเรียนอาจจะให้ทุกคนนะครับ ลองทายดูสิครับว่า คลิปต่อไปที่ครูจะจัดงานศพให้กับสัตว์นั้น ครูจะจัดให้กับสัตว์ตัวไหนนะครับ ให้ทุกคนนั้นทายมานะครับแล้วก็ พิมพ์คำตอบลงมาในคอมเมนต์นะครับในใต้ท้ายคลิปคลิปนี้นะครับ พิมพ์คำตอบมาใครเป็นผู้ตอบถูกนะครับ คนนั้นก็จะได้รับรางวัลจาก Krukook Artman นะครับเพียงหนึ่งท่านเท่านั้นนะครับที่ทายถูกนะครับ ก็ทุกคนก็ ทายกันมานะครับว่า คลิปต่อไปที่ครูจะจัดงานศพให้กับสัตว์นะครับตอนนี้ครูก็ได้มีศพแล้ว ให้ทุกคนทายมาว่าสัตว์ที่ครูจะจัดงานศพให้คือตัวอะไรนะครับ อย่าลืมนะครับให้ทุกคน ร่วมกันร่วมสนุกนะครับ ทุกคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่ติดตามหรือยังไม่ติดตามนะครับ ก็ร่วมสนุกกันได้นะครับถ้าใครตอบถูกว่าคลิปต่อไปจะเป็นตัวอะไร กูก็จะมีรางวัลมอบให้นะครับ แต่ขออุบไว้ก่อนนะครับว่ารางวัลนั้นจะได้อะไรนะครับ และอย่าลืมนะครับส่งกันมาเยอะๆนะครับ และอย่าลืมติดตามคลิปต่อไปของช่อง Krukook Artman ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมทายมาเยอะๆนะครับ มีวิดีโอใหม่ๆให้ติดตามกันต่อไปนะครับ ถ้าใครยังไม่กด Subscribe หรือกดติดตาม ให้กดติดตาม และเป็นกำลังใจให้กับช่อง Krukook Artman ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ